ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอน รวมน้ำใจสู้ภัยฝนฟ้าคะนอง
หนังสือยังสภาพดีมากอยู่เลยนะครับ
แต่ละเล่มก็น่าสนใจมากด้วยครับ
ใช่แล้ว บางเล่มพี่เคยอ่านตอนเด็กๆด้วยนะ สนุกมากเลย
ผมว่าเรารีบช่วยกันยกขึ้นรถกันเถอะครับ เพราะเมื่อวาน DLTV เช็คข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนองได้บ่อยๆ ยิ่งเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมจะมีความรุนแรงกว่าปกติ ทั้งลมกระโชก ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ และฟ้าผ่า ฝนตกหนัก อากาศปั่นป่วนรุนแรงด้วยครับ
ยิ่ง2 วันมานี้อากาศร้อนอบอ้าวมาก แล้วดูนู่นสิ มีเมฆขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นในแนวดิ่ง หรือเมฆรูปทั่ง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดลมกระโชก ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า และมีฝนตกหนักได้
รีบขนหนังสือขึ้นรถ จะได้ตามไปสมทบพี่บาสกับครูพี่ส้มที่บ้านหนังสือชุมชน ก่อนฝนฟ้าคะนองจะเล่นงานพวกเราเนอะ
ครับ
ครับ
ยังไม่ถึงไหนเลย รถก็ดันมาติดแงกซะนี่ น่าจะถึงเกือบเย็นเลยนะ
นั่นสินะครับ ดีนะที่เมื่อวาน DLTV เช็คข่าวสภาพอากาศ เลยไปแจ้งเตือนชาวบ้านให้เขาเตรียมเช็คสายไฟฟ้า ภายในตัวบ้านและนอกบ้าน เก็บข้าวของรอบๆบ้าน ย้ายของมีค่าลงที่ต่ำ เพื่อกันพายุฝนฟ้าคะนอง พัดสิ่งของปลิวว่อน กระจัดกระจาย ข้าวของเสียหายได้ ตัดต้นไม้กิ่งไม้ เพราะถ้าลมพายุพัดแรงมาก อาจทำให้ต้นไม้หักล้มทับบ้านเสียหายได้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอ เราต้องเตรียมถุงยังชีพที่จำเป็นอย่างข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม ยารักษาโรค ไฟฉาย ถ่าน เทียน และเอกสารสำคัญต่างๆ รวมถึงเตรียมเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ กรณีต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินไว้ให้พร้อมด้วยนะครับ
ดีมากเลย DLTV เพราะการเตรียมรับมือก่อนจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง จะทำให้ความเสียหายต่อทรัพย์สินและอันตรายต่อชีวิตของเราลดน้อยลงได้ งั้นพี่ว่าพี่ไลน์ไปบอกพี่บาสให้เตรียมรับมือก่อนดีกว่า
อย่างที่พี่อ้นเคยบอกเลยครับ ว่าการที่เราใช้การสื่อสารด้วยโซเชียลมีเดียหรือติดต่อกันผ่านแอปพลิเคชัน ในการให้ความรู้และเตือนภัยกันภายในกลุ่ม มันมีส่วนช่วยให้พวกเราเตรียมความพร้อมได้ทัน และปลอดภัยได้เยอะเลยครับ
ใช่แล้วต้นกล้า และถ้าในกลุ่มคนพิการประเภทบกพร่องทางการได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นคนหูหนวกหรือคนหูตึง เขาก็จะมีข้อจำกัด และไม่สามารถสื่อสารด้วยเสียงได้ การใช้วิธีพิมพ์ และได้อ่านข้อความที่ส่งไป ถือเป็นตัวช่วยในการสื่อสารระหว่างกันได้ดีเลยล่ะ
DLTV ขอถามหน่อยครับ แล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเกิดขึ้นแน่ๆ เราจะมีวิธีเตรียมรับมือสำหรับคนพิการที่บกพร่องทางการได้ยินไหมครับ
ผู้บกพร่องทางการได้ยิน เขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าจากฝนฟ้าคะนองได้ดีเราก็ต้องฝึกให้เขาสังเกตสัญญาณเตือนภัยทางธรรมชาติเหมือนที่ต้นกล้าสังเกตเลยถ้ามีเมฆฝนฟ้าคะนองก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีพายุลมแรงและฝนตกหนักได้แล้วก็ต้องตกลงทำความเข้าใจกันว่าถ้ามีสัญญาณภาษามือว่าลักษณะมือแบบนี้หมายถึงอะไร เช่นอันตราย หนี ศูนย์อพยพให้ทุกคนรีบหนีออกจากสถานการณ์อันตรายหรือไปยังจุดหมายที่ได้มีการซักซ้อมกันไว้ทันที อีกเรื่องคือต้องให้เขามีนกหวีดติดตัวไว้สำหรับเป่าขอความช่วยเหลือโดยมีการสอนแนะนำการใช้ที่ถูกต้องนะ
งั้นแสดงว่าในกรณีที่คนพิการบางคนมีปัญหาในการสื่อสารหลายๆ อย่าง เราก็ต้องทำการ์ดข้อมูลบุคคลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของบุคคลสำคัญ หรือคนใกล้ชิดให้เขาพกติดตัวตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเพราะเราจะสามารถช่วยเหลือเขาได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินน่ะเรื่องการฝึกซ้อมอพยพออกจากที่เกิดเหตุไปยังจุดรวมพลที่ได้มีการนัดหมายซักซ้อมกันเอาไว้แล้วอย่างระมัดระวังให้เร็วที่สุดก็สำคัญนะจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอมันจะช่วยสร้างความคุ้นเคยในเรื่องขั้นตอนเพื่อช่วยให้พวกเขาไม่สับสนหรือตื่นตระหนกและมีสติเมื่อเจอกับสถานการณ์จริงยังไงล่ะ
แล้วเด็กอย่างต้นกล้าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างครับ
เด็กๆทุกคนช่วยได้นะเพียงแค่ในชุมชนได้มีการนัดหมายและตกลงกันกับหน่วยงานสถานที่มีการประสานงานที่ชัดเจนเพื่อจะได้ตอบสนองความต้องการแบบเร่งด่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพทันเหตุการณ์และปลอดภัยและที่สำคัญคนใกล้ชิดและคนในชุมชนควรทำความเข้าใจเรื่องพฤติกรรมของคนพิการที่อาจจะมีปัญหาด้านการแสดงออกและการไม่สามารถควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินตอนที่เกิดภัยพิบัติเนี่ย เมื่อมีการเตรียมความพร้อมและทำความเข้าใจกันอะไรๆก็จะง่ายขึ้นมากเลยล่ะโดยเฉพาะในศูนย์อพยพเราต้องจัดพื้นที่ส่วนตัวมีที่สงบสำหรับพวกเขามีแสงสว่างที่พอเพียงเพื่อให้คนพิการที่บกพร่องทางการได้ยินได้เห็นข้อความรูปภาพภาษาท่าทางภาษามือได้ชัดเจนน่ะ อ้าวถึงแล้วครูพี่ส้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูพี่ส้ม
สวัสดีครับครูพี่ส้ม
พี่บาสอยู่ไหนล่ะครับ
พี่บาสขอไปพักในห้องเก็บเครื่องมือด้านหลังแกคงเหนื่อยมากเพราะทำงานตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ งั้นพวกเรารีบช่วยกันขนหนังสือลงกันก่อนนะเพราะดูท่าฝนจะตกแน่ๆเลย
ครับ
ครับ
หวังว่าเราจะขนหนังสือกันเสร็จก่อนที่พายุฝนฟ้าคะนองจะเล่นงานเรานะครับ
นั่นนะสิ ยังไงแล้วทุกคนอย่าไปยืนหลบใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ เวลาที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะ
รับทราบ ฉันจำได้เรื่องที่นายเคยเตือนไว้ ทั้งให้หลบในอาคารที่ปลอดภัยก่อนเป็นอย่างแรกและห้ามอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาเสาไฟฟ้าเพราะลมพายุจะพัดให้หักโค่นลงมาทับได้ต้องระวังพวกหลังคาสังกะสีและกระเบื้องจะปลิวตามลมถ้าโดนเข้าจะเป็นอันตรายมากเลยนะครับ
เก่งมากเลยต้นกล้า อีกอย่างที่สำคัญ เวลาที่มีฝนฟ้าคะนองและมีฟ้าผ่าด้วย อย่ากางร่มที่ปลายยอดร่มเป็นโลหะในที่โล่งแจ้งเด็ดขาด เพราะเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า เป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ต้องระวังนะเด็กๆ
ครับพี่อ้นอย่าเพิ่งตกเลยนะฝนเพราะถ้าฝนตกลงมาอีกหนังสือเปียกหมดแน่เลย
ไม่เป็นไรนะ ยกลงได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะเด็กๆ เอาความปลอดภัยเป็นหลักนะ
ครับ
ครับ
โอ้ยแย่แล้วครับพี่อ้น พายุมาไม่ทันตั้งตัวเลยครับ เอาไงดี
นั่นสิทำไงดีทำไงดีดูสิลมพัดแรงจนถังขยะล้มเลย
เร็วเข้าพวกเรา รีบเข้าไปข้างในอาคารกันก่อน เพื่อความปลอดภัย เร็วเข้าทุกคน ไปเร็ว
โอ๊ยอะไรเข้าตาผมก็ไม่รู้ครับ
ต้นกล้ารีบเข้าไปข้างในกันก่อนเถอะ มา เดี๋ยวฉันประคองไปเอง
เร็วเข้า DLTV ต้นกล้า รีบเข้าไปหลบข้างในเร็ว
ครับ
ครับ ตอนนี้ทุกคนช่วยกันปิดประตูหน้าต่าง อย่าอยู่ใกล้ผนังอาคาร ห้ามใช้โทรศัพท์ ห้ามเล่นอินเทอร์เน็ต เมื่ออยู่ภายนอกอาคารหรือที่โล่งแจ้ง ต้องถอดปลั๊กอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าออกให้หมด เพราะในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง หากเกิดฟ้าผ่าขึ้นมา จะเป็นอันตรายทั้งข้าวของเครื่องใช้ และเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะครับ แล้วอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกเด็ดขาดนะครับ
ต้นกล้าเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วครับ
อ๋อ ให้ไปตามพี่บาส ได้ แต่เดี๋ยวไลน์บอกก่อนดีกว่า
ตอนนี้ฝนก็ตกพี่บาสจะเห็นข้อความที่พี่อ้นส่งไปเหรอครับ
โทรศัพท์มือถือของพี่บาสเปิดเป็นระบบสั่นไว้นะ เวลามีข้อความเข้าจะมีการแจ้งเตือน ไฟหน้าจอโทรศัพท์มือถือก็จะสว่าง แล้วเครื่องก็จะสั่นด้วยนะ พี่ส่งไปละ บาสเอ้ย สงสัยจะเหนื่อยมากจริงๆสินะ พายุเข้าฟ้าผ่าขนาดนี้ยังไม่ตื่นเลย งั้นทุกคนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เย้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 
เย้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 
พี่บาสปลอดภัยแล้ว
พี่บาสปลอดภัยแล้ว
นั่งพักก่อนพี่บาส ในระหว่างที่เกิดภัยให้เรามีสติ และใช้สัญญาณที่เป็นไฟกระพริบ และวัสดุที่สั่นสะเทือน พวกสายรัดข้อมือ หมอนที่มีระบบสั่นสะเทือน โทรศัพท์มือถือที่เชื่อมสัญญาณกับระบบสัญญาณเตือนภัย สัญญาณรูปภาพ สัญญาณไฟ ภาษามือ การ์ดสำหรับสื่อสารข้อความสั้นๆ เช่น รีบไปที่ทางออก ก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยของชีวิตได้มากเลยละที่สำคัญเวลาที่เราจะให้ความช่วยเหลือให้รีบอพยพออกจากที่เกิดเหตุอย่างระมัดระวังให้เร็วที่สุดถ้ายิ่งใช้ภาษามือได้ก็จะยิ่งดีมากในศูนย์อพยพเองก็ต้องจัดหาล่ามภาษามือเพื่อไปเป็นอาสาสมัครล่ามภาษามือด้วยนะอีกเรื่องที่ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษคือเรื่องการดูแลทางด้านจิตใจต้องให้กำลังใจใส่ใจรับฟังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าให้การช่วยเหลือในทุกภาคส่วนทั้งเรื่องการชดเชยค่าเสียหายจากภัยพิบัติเรื่องที่พักอาศัยชั่วคราวเรื่องการดูแลเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อสร้างความรู้สึกปลอดภัยสร้างความหวังเพื่อก้าวข้ามอุปสรรคไปด้วยกันหรือไม่ก็มีการส่งต่อผู้ประสบภัยเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆตามความเหมาะสมด้วยนะ พักก่อนพักก่อนนะบาส นี่พี่เองก็เพิ่งจะเคยเห็นบาสเขาเหนื่อยหอบก็วันนี้แหละ
เพราะพี่อ้นและครูพี่ส้มมีสติไม่ประมาทจึงทำให้เราสามารถช่วยเหลือพี่บัสได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยยังไงล่ะครับ
นี่แหละครับ ข้อดีของการที่เราเตรียมตัวป้องกันอย่างดี เราจึงคิดหาทางแก้ไขได้ทันทีนะเดี๋ยวถ้ามั่นใจว่าพายุผ่านไปแล้ว ก็ค่อยตรวจสอบสายไฟและเสาไฟ ตัวอาคาร ต้นไม้ด้านนอก ข้าวของต่างๆ ว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีความเสียหายเยอะมาก ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าจัดการพื้นที่ทันที
นี่รูปอะไรเหรอครับพี่อ้นในจอมือถือครูพี่ส้มมาครับ
อ๋อรูปโครงการประตูระบายน้ำลำน้ำพุงน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดสกลนครเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริไว้เมื่อปี 2535 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งและแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนเพราะจังหวัดสกลนครเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนรุนแรงต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดให้ภาครัฐสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ยังคั่งค้างให้สำเร็จและให้ตรวจสอบปรับปรุงอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 22 แห่งในจังหวัดสกลนครให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัยด้วยนะ
พระองค์ทรงห่วงพวกเราคนไทยเสมอมาเลยนะครับ
ส่วนข้อมูลความรู้เกี่ยวกับแนวทางการจัดการเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่คนพิการมีส่วนร่วม DLTV จะรวบรวมไว้ให้ที่ www.dltv.ac.th เข้าไปค้นหาข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์ได้เลยนะครับ กลุ่มคนพิการประเภทบกพร่องทางการได้ยินจะมีข้อจำกัดและไม่สามารถสื่อสารด้วยเสียงได้ในกรณีที่บางคนไม่ได้ยินเสียงเลยแม้แต่น้อยเรียกว่าคนหูหนวกบางคนพอได้ยินได้บ้างแต่ไม่ดีมากเรียกว่าคนหูตึงผู้บกพร่องทางการได้ยินต้องฝึกให้สังเกตสัญญาณเตือนภัยทางธรรมชาติควบคู่ไปด้วยเมื่อเกิดภัยต้องมีสติการใช้วิธีพิมพ์หรือเขียนข้อความการใช้ภาษามือที่ตกลงกันไว้การใช้นกหวีดและการพกการ์ดข้อมูลสำคัญติดตัวเสมอเมื่อเกิดภัยถือเป็นตัวช่วยในการสื่อสารระหว่างกันได้ดีในระหว่างการอพยพออกจากที่เกิดเหตุได้อย่างปลอดภัย
เด็กๆรีบเข้าบ้านเร็วเข้าพายุจะมาแล้วเข้ามาหลบในบ้านกันก่อนเร็ว
เม อันตราย รีบหนี
พายุฝนมาแล้วลูก ไป ไป รีบไปหลบที่บ้านเรากันก่อน จับแขนแม่ไว้ แล้วเดินมากับแม่นะลูก